สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 2 ล้อเล่าเรื่องพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์คู่ใจในตำนาน วันนี้เราจะมาพูดถึงมอเตอร์ไซค์สปอร์ตที่สร้างปรากฏการณ์และเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการ Superbike ไปตลอดกาลนั่นคือ Honda CBR900RR Fireblade นั่นเองครับ ก่อนปี 1992 ตลาด Superbike มักจะเน้นไปที่พละกำลังสูงสุด และขนาดเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทำให้รถมีน้ำหนักมาก และควบคุมได้ยากในชีวิตประจำวัน แต่ Honda CBR900RR Fireblade ได้เข้ามาท้าทายแนวคิดนั้นด้วยปรัชญาที่แตกต่างออกไป นั่นคือ Total Control หรือการควบคุมที่สมบูรณ์แบบ ด้วยการผสมผสานพละกำลังระดับ Superbike เข้ากับน้ำหนัก และความคล่องตัวของรถ 600 ซีซี ทำให้ Fireblade กลายเป็นตำนานที่ยังคงอยู่ในใจนักบิดทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์อันน่าตื่นเต้นของ Honda CBR900RR Fireblade ตั้งแต่จุดเริ่มต้น จนถึงการเป็นตำนานที่ยังคงส่องประกายในวงการมอเตอร์ไซค์ ช่วงที่ 1 กำเนิด Fireblade และการปฏิวัติ CBR900RR SC28 1992 ถึง 1995 เรื่องราวของ Honda CBR900RR Fireblade เริ่มต้นขึ้นในปี 1992 ภายใต้การนำของหัวหน้าทีมพัฒนาผู้บุกเบิกอย่าง Tadao Baba แนวคิดของเขาคือทำไมรถที่มีพละกำลังสูง ถึงต้องมีน้ำหนักมากด้วย เขาต้องการสร้างรถ Superbike ที่ไม่เพียงแค่เร็ว แต่ยังควบคุมง่าย และสนุกกับการขับขี่ในทุกสถานการณ์ ผลลัพธ์คือ CBR 900RR Fireblade รหัส SC28 ที่สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ในเวลานั้น ในขณะที่คู่แข่งพยายามเพิ่มขนาดเครื่องยนต์ให้ถึง 1,000 ซีซี แต่ Fireblade กลับมาพร้อมเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง DHOC 16 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำขนาด 893 ซีซี ที่ให้พละกำลังสูงสุด 124 แรงม้าที่ 15,000 รอบต่อนาที และแรงบิด 89 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาที สิ่งที่ปฏิวัติวงการอย่างแท้จริงคือ น้ำหนักที่เบาอย่างเหลือเชื่อ ด้วยน้ำหนักแห้งเพียง 185 กิโลกรัม ซึ่งเท่าเทียมกับรถสปอร์ต 600 ซีซีในยุคนั้น และเบากว่าคู่แข่ง 1,000 ซีซีถึง 41 กิโลกรัม การลดน้ำหนักทำได้ด้วยการออกแบบใหม่ทั้งหมด รวมถึงการตัดสินใจที่ controversial อย่างการใช้ล้อหน้าขนาด 16 นิ้ว เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการเลี้ยว และการเจาะรูบน fairing เพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มการระบายความร้อน เฟรมของ SC28 เป็นแบบอลูมิเนียม twin spar ที่แข็งแกร่ง ระบบการสะเทือนหน้าเป็นโช้คตะเกียบคู่หัวตั้งขนาด 45 มิลลิเมตรที่ปรับ preload และ rebound ได้ ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกคู่ขนาด 296 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ 4 ลูกสูบ การผสมผสานระหว่างพละกำลังที่เพียงพอ น้ำหนักที่เบา และการควบคุมที่ยอดเยี่ยม ทำให้ Fireblade SC28 เป็นรถที่ขับขี่สนุก คล่องตัว และเป็นมิตรกับผู้ขับขี่อย่างไม่เคยมีมาก่อน มันได้สร้างหมวดหมู่ใหม่ของ Superbike ที่เน้นที่ Total Control และเปลี่ยนแนวคิดการพัฒนารถสปอร์ตไปตลอดกาล ช่วงที่ 2 วิวัฒนาการและการปรับปรุง CBR 900RR SC 33 ทับ SC 44 ทับ SC 50 1996 ถึง 2003 หลังจากความสำเร็จอันล้นหลามของ SC28 Honda ก็ยังคงพัฒนา Fireblade อย่างต่อเนื่อง โดยมีการปรับปรุงและเพิ่มขนาดเครื่องยนต์ในรุ่นต่อๆมา เพื่อรักษาความเป็นผู้นำในตลาด Superbike CBR 919RR SC 33 1996 ถึง 1999 ในปี 1996 Fireblade ได้รับการปรับปรุงครั้งแรก โดยการเพิ่มขนาดเครื่องยนต์เป็น 918 ซีซี โดยการเพิ่มช่วงชัก ทำให้พละกำลังสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น 128 แรงม้าในปี 1996 และ 130 แรงม้าในปี 1998 น้ำหนักแห้งลดลงเหลือ 180 กิโลกรัมในปี 1998 มีการปรับปรุงรายละเอียดเล็กน้อย เช่น เฟริง ไฟหน้าและระบบกันสะเทือน เพื่อให้รถมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น และยังคงรักษาปรัชญา Total Control ไว้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ CBR 929RR SC44 2000 ถึง 2001 เข้าสู่สหัสวรรษใหม่ Fireblade ได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง โดยรหัส SC44 รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เพิ่มขนาดเป็น 929 ซีซี และเป็นรุ่นแรกที่ใช้ระบบหัวฉีดเชื้อเพลิง หรือ Fuel Injection แทนคาร์บูเรเตอร์ทำให้การจ่ายน้ำมันแม่นยำขึ้น และพละกำลังสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น 152 แรงม้าที่ 11,000 รอบต่อนาที น้ำหนักแห้งลดลงเหลือ 170 กิโลกรัม นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนมาใช้โช้คหน้าแบบหัวกลับหรือ Inverted Fork และล้อหน้าขนาด 17 นิ้ว ซึ่งเป็นมาตรฐานของรถสปอร์ตในยุคใหม่ การออกแบบโดยรวมมีความโฉบเฉี่ยวและดุดันมากขึ้น CBR 954RR SC50 2002-2003 นี่คือ Fireblade รุ่นสุดท้ายภายใต้การดูแลของ Tadao Baba ก่อนที่เขาจะเกษียณ รุ่น SC50 ได้รับการปรับปรุงต่อยอดจาก SC44 โดยการเพิ่มขนาดเครื่องยนต์เป็น 954 ซีซี ทำให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า ในบางตลาดอาจสูงถึง 152 แรงม้า น้ำหนักลดลงอีกเล็กน้อยเหลือ 193 กิโลกรัมน้ำหนักเปียก โดยการลดน้ำหนักในหลายส่วนและปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ SC50 เป็น Fireblade ที่มีน้ำหนักเบาและทรงพลังที่สุดในตระกูล 900 ซีซี เป็นรุ่นที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน Fireblade ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพละกำลัง การควบคุม และความคล่องตัว การพัฒนาอย่างต่อเนื่องในแต่ละรหัสรุ่น แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Honda ในการนำเสนอรถ Superbike ที่ไม่ใช่แค่เร็วที่สุด แต่ยังเน้นที่การควบคุมที่ยอดเยี่ยม และประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกสนานอย่างต่อเนื่องด้วย ช่วงที่ 3 มรดกและตำนานที่ยังคงอยู่ แล้วอะไรครับที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ Honda CBR 900RR Fireblade ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และยังคงเป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ ประการแรกคือ ปรัชญา Total Control ที่ปฏิวัติวงการ Fireblade ได้พิสูจน์ให้เห็นว่ารถ Superbike ไม่จำเป็นต้องมีน้ำหนักมากและควบคุมได้ยากเสมอไป การเน้นที่ความสมดุลระหว่างพละกำลังและน้ำหนักทำให้มันเป็นรถที่ขับขี่ได้สนุกและมีประสิทธิภาพทั้งบนสนามแข่งและบนถนนทั่วไป ประการที่ 2 คือ วิสัยทัศน์ของ Tadao Baba วิศวกรผู้บุกเบิกคนนี้ได้ท้าทายแนวคิดเดิมๆ และสร้างสรรค์รถที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงทำให้ Fireblade กลายเป็นสัญลักษณ์ของการคิดนอกกรอบและการพัฒนานวัตกรรม ประการที่ 3 คือ ความน่าเชื่อถือและความทนทานในแบบ Honda แม้ว่าจะเป็นรถที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ Fireblade ก็ยังคงรักษามาตรฐานด้านคุณภาพและความทนทานของ Honda ไว้ได้ดีเยี่ยมย่างเสมอมาทำให้มันเป็นรถที่สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานและบำรุงรักษาได้ไม่ยาก ประการที่ 4 คือ ดีไซน์ที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ ตั้งแต่ไฟหน้าคู่แบบ Fox Eye ในรุ่นแรก ๆ จนถึงรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวในรุ่นหลังๆ Fireblade มีดีไซน์ที่ดุดันและเป็นที่จดจำ ซึ่งสะท้อนถึงประสิทธิภาพและจิตวิญญาณของรถสปอร์ตอย่างแท้จริง และสุดท้ายคือ บทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของ Superbike Fireblade ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับ Superbike และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ผลิตรายอื่น ๆ ในการพัฒนารถที่เน้นความสมดุลระหว่างพละกำลัง น้ำหนักและการควบคุมทำให้วงการ Superbike ก้าวสู่ยุคใหม่ที่เน้นประสิทธิภาพโดยรวมมากกว่าแค่ความเร็วสูงสุด แม้ว่าชื่อรุ่นจะเปลี่ยนไปในชื่อของ CBR 1000RR ในปี 2004 แต่ตำนานของ Fireblade ก็ยังคงอยู่ครับ มันคือรถที่สร้างความทรงจำดีๆ ให้กับนักบิดมากมาย และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่หลงใหลในความเร็ว และคุณค่าของการควบคุมที่สมบูรณ์แบบในทุกๆ คนครับ สรุปแล้ว Honda CBR 900RR Fireblade คือตำนานที่แท้จริงในโลกของมอเตอร์ไซค์สปอร์ต โดยปรัชญา Total Control ที่นำเสนอโดย Tadao Baba มันได้ปฏิวัติวงการ Superbike ด้วยการผสมผสานพละกำลัง 893 ซีซี หรือ 124 แรงม้ากับน้ำหนักที่เบาเพียง 185 กิโลกรัมในรุ่น SC28 ปี 1992 การพัฒนาอย่างต่อเนื่องผ่านรุ่น SC33 918 ซีซี หรือ 130 แรงม้า SC44 929 ซีซี พร้อมหัวฉีดและโช้คหัวกลับ และ SC50 954 ซีซี หรือ 150 แรงม้า ได้ตอกย้ำสถานะของ Fireblade ในฐานะผู้นำด้านอินโนเวชันและประสิทธิภาพ คุณสมบัติเด่นของ Fireblade คือความสมดุลที่ยอดเยี่ยมระหว่างพละกำลัง น้ำหนักและการควบคุม ความน่าเชื่อถือในแบบ Honda และดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้มันเป็นมากกว่าแค่ยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการขับขี่ที่สนุกสนานและมีประสิทธิภาพสูง แม้ว่าชื่อรุ่นจะเปลี่ยนไปก็ตาม สำหรับนักบิดที่หลงใหลในประวัติศาสตร์มอเตอร์ไซค์ความเร็ว และคุณค่าของการควบคุมที่สมบูรณ์แบบ Honda CBR900RR Fireblade คือตำนานที่คุณควรทำความรู้จัก หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณได้หวนรอยนึกถึงความทรงจำดีๆ กับรถคันนี้ หรือจุดประกายความสนใจให้คุณได้ลองค้นหา และสัมผัสกับเสน่ห์ของมันดูสักครั้งนะครับ วันนี้รายการสองล้อเล่าเรื่องต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์ในตำนานคันอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ